สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับ <coughs> เจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนิดหนึ่งนะครับ ถ้าตอนที่อัดคลิปเนี่ยนะครับตรงกับวันที่ สิบหก นะ สิบหก มกราคมนะครับ ซึ่งเป็นวันครูนะ ในชั้นเรียนจะทราบดีว่าถ้าเป็นวันหยุดนะครูเอกจะ <coughs> จะอัดคลิปหรือว่าจะมาไลฟ์สดประมาณ สิบนาฬิกานะครับก็มันก็ตรงวันพอดีวันนี้เป็นวันครูนะจริงๆถ้าเป็นอาชีพอื่นก็น่าจะหยุดนะแต่อาชีพครูก็ให้หยุดนะวันนี้ <laughs> เป็นวันครูแห่งชาตินะครับผม เลขวันครูวันนี้ก็มีความคล้ายคลึงนะมีความคล้ายคลึงแต่ว่ามันมี มันมีความแตกต่างนิดนึง <laughs> จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังกันครับวันนี้นะครับเลขที่เราได้มา ลำดับที่ถึงวันนี้ก็คือห้า หก แปด เก้า ปีหกแปดด้วยมีเลขหกแล้วกันมีเลขห้ามีเลขครูนะ <laughs> ผมก็มั่วไป <laughs> นะครับจับโยงไปโยงมาเพราะว่ามันลงล็อกพอดีห้า หก แปด เก้านะครับ ครูเอกตั้งชื่อว่าสร้างทางให้ลงตัวนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันครับผม ก่อนอื่นก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะไม่ซ้ำกันเลยห้า หก หก ห้า หก แปด แปด หกแล้วก็แปด เก้า เก้า แปดนะครับผมถ้าใครอยากดูเลขสามตัวนะที่เคยทำรีวิวไว้แล้วในกลุ่มเลขสามตัวกลุ่มนี้ก็มีนะครับห้า หก แปด แปด หก ห้าแล้วก็หก แปด เก้า เก้า แปด หกนะครับเลขสองตัวและสามตัวนะครับกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับถ้าใครอยากจะเอามาประกอบในการ เพิ่มเติมในการฟังกลุ่มนี้เพิ่มเติมก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้หรือนะครับหรือ ถ้าใครอยากจะขอกลุ่มที่มันมีความคล้ายคลึงกลุ่มสลับอย่างเช่นวันนี้นะครับก็คือเก้า เก้า แปด หก ห้าอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าวันเนี้ย วันเนี้ยน่าจะ น่าจะเป็นเลขที่ขอมาสลับเพราะว่าผมเคยทำเก้า แปด หก ห้ามาแล้วถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเขาขอสลับกันเนี่ยใครอยากจะแบบว่าเอ้ยกลุ่มเนี้ยมันมันเหมือนเลขคู่ไหมถ้าเลขคู่ครูเอกอ่านแบบสลับกันได้แต่พอเป็นเลขสี่ตัวครูเอกไม่อ่านสลับไม่สลับกันอย่างเงี้ย ก็ขอเพิ่มเติมมานะครับเพราะว่าเลขสี่ตัวในความพิเศษก็คืออ่านตามตำแหน่ง พออ่านตามตำแหน่งก็เหมือนอ่านรหัสนะครับอ่านรหัสแบบอันนี้เหมือนในชั้นเรียนเลยสำหรับคนที่ติดตามทาง YouTube ครับเหมือนในชั้นเรียนเลยก็คือเรียงแบบนี้ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็อ่านหนึ่ง สอง สาม สี่จะไม่อ่านแบบภาพรวม นะครับอ่านตามตำแหน่ง ซึ่งการทำนายก็อาจจะ ดูลึกขึ้นไปอีกนะครับถ้าใครอยากจะขอแบบ นั้นก็ค่อยขอมานะครับค่อยขอมายังไงถ้ากลุ่มไหนไม่เคยซ้ำกับใครเนี่ยผมเรียงลำดับไว้ให้แน่นอนนะครับก็ขอกันเข้ามาได้โอเค ห้าหกแปดเก้า นะครับ ที่ครูเอกตั้งชื่อว่าสร้างทางให้ลงตัวเนี่ยก็แน่นอนเป็นแนวคิดการตัดสินใจของเขาก็ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนแล้วกันคนลงท้ายเลขเก้าครับ รู้สึกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลงท้ายเลขเก้ามาประมาณ สี่ถึงห้า สี่ถึงห้า วันนะติดกันเลยนะครับติดติดกัน สี่ห้า วัน ก็ลงท้ายเลขเก้าใครที่ติดตามทุกวันก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ คนลงท้ายเลขเก้าครับจุดเด่นนะจุดเด่นจริงๆที่ผมมองเลขเก้าคือทางออกเขาเป็นคนที่ชอบแสวงหาทางออกหาอะไรใหม่ๆหาอะไรที่มัน ถ้าเกิดเจอปัญหาเขามักจะหาทางที่มันแก้ไขได้เก่งนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยู่นิ่งๆไม่มีปัญหาอะไรเลยเขาชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆเขาไม่ได้ชอบความจำเจ นะครับเขาชอบอะไรที่มันแบบแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครชอบหาไปเรื่อยชอบค้นคว้าชอบเหมือนเป็นทักนิ่งวิทยาศาสตร์นักบุกเบิกอะไรพวกนี้ได้หมดแต่ข้อดีของเก้าเนี่ยมันต่างจากนักบุกเบิกเลขอื่นๆเช่นเลขศูนย์หรือเลขแปดเนี่ยตรงที่ว่าเขาจะมักหาทางที่มันเป็นไปได้ เป็น possible number สำหรับผมนะ หาทางที่มันเป็นไปได้ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง สำหรับผมมันไม่ใช่ บางคนเห็นเลขเก้าเนี่ยชอบนึกถึงว่าเก้าเก้าสาธุอะไรแบบพวกมหัศจรรย์เนี่ยสำหรับผมความมหัศจรรย์ของเลขเก้ามันเกิดจากคนที่เขาพยายามทำอะไรให้มันเกิดขึ้นหาทางที่มันเกิดขึ้นได้ที่มันเป็นไปได้ ตามหลังมา นึกภาพออกใช่ไหมครับหรือภาพตามนะสมมุติว่า มีปัญหาหนึ่งที่ใครๆก็แก้ไม่ได้เลย ใครก็แก้ไม่ได้เลย แต่คนเลขเก้าเนี่ยพยายามจะแก้แล้วพยายามจะแก้ให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แต่ไม่ได้ไปแก้ในทางที่มัน สมมุติว่ามีภูเขาขวางอยู่เงี้ย ภูเขาขวางถนนอยู่เขาจะไม่ทุบภูเขานะ <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมไม่ทุบภูเขาไม่อะไรก็เลี่ยงไป <laughs> หาทางอ้อมไปแต่แบบอ้อมอ้อมที่มันใกล้ที่สุดเท่าที่จะเรา เราจะสร้างทางถนนได้นี่คือเลขเก้าคือมุ่งไป แต่ไม่ใช่เป็นการทำลายล้างหรืออะไรต่างๆซึ่งมันเป็นไปได้ อาจจะยากลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปไม่ได้อ่าเป็นไปไม่ได้ทางที่โอ้โหเลี่ยงก็ไม่ได้ถนนทางนี้ไม่ได้เลย เขาก็จะค่อยจะมาเจาะแต่เจาะนี่ก็คือเจาะที่แบบเป็นรูปแบบมีหลักเกณฑ์ไม่ใช่ทำลายไม่ใช่ระเบิด ภูเขาทิ้งอ่ะนึกออกไหมก็คือเจาะเอา <laughs> ประมาณเนี้ย ก็คือเจาะแต่ต้องมีวิธีการโอ้โห ก็คือมันเขาพยายามหาทางที่มันเป็นไปได้ที่สุด เท่าที่ความสามารถจะทำได้นั่นคือความมหัศจรรย์ในในในความรู้สึกของผมกับเลขเก้าคือ คนเนี้ยพยายามหาทางออกสิ่งที่ใช่ สิ่งที่มันตอบโจทย์ได้ เพราะฉะนั้นบางทีซึ่งไอหาทางออกนี่บางทีความคิดก็อาจจะล้ำกว่าคนอื่น เพราะบางทีความคิดแบบระดับเดียวกันเงี้ยว่าไอเดียระดับเดียวกันเนี่ย มันก็อาจจะแก้ไม่ได้ไงมันอาจจะแบบอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นเก้าเนี่ยพยายาม ผลักดันตัวเองนี่แหละความมหัศจรรย์ของคนเลขเก้าคือหาทางออกเสมอ มันมีทางออกให้เขาเขาจะเชื่อว่ามันจะมีแบบนั้นใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึก นะครับ นี่นี่คือความเป็นเลขเก้าตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขแปด เลขเก้ากับเลขแปดจริงๆเขาควรเขาเกิดมาคู่กันนะ แต่ความต่างเขาคือแปดอ่ะมันจะต่างจากเก้าที่ว่ามันจะชน ไม่รู้ละอะไรมาเอาชนหมดอ่ะ <laughs> นึกออกไหม เลขแปดเนี่ยแนวทางจะเป็นการทุบสมมุติมีภูเขาข้างหน้าเฮ้ยถนนมันมีทุบถนนไอ้ทุบไอ้ อะไรนะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรเงี้ย <laughs> เออมันคนแบบนั้นน่ะนะครับแต่นี่คือเก้าเนี่ยมันไปอยู่ท้ายถูกไหม แล้วแนวคิดเป็นเลขแปดตัวตนเป็นเลขเก้าแสดงว่าคนเนี้ยยังไงซะก็ต้องหาทางออกที่มันเป็นไปได้ แต่แนวทางคืออะไรก็ได้มาเลยพอมาตกตำแหน่งเนี้ยมันหมายถึงว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นไปได้ฉันเอาหมด เพราะฉะนั้นคนแปดเก้าสำหรับผมนะ นอกจากเลขที่มันจะสร้างโอกาสอย่างสามเก้าที่เราได้ยินกันแปดเก้านี่ก็สร้างโอกาสได้เก่งแล้วผมยังมองในมุมที่ว่าแปดเก้านี่สร้างโอกาสได้เยอะกว่าสามเก้าด้วยซ้ำ มันได้ทั้งการมองภาพไกลการมองภาพใกล้คือมองทุกภาพ ออกหมด แปดเก้ามีความใกล้เคียงกับเจ็ดเก้าแต่เจ็ดเก้าจะละเอียดหน่อยอาจจะมีการวางโครงสร้างนู่นนี่นั่นวางแผนงานนู่นเนี่ยคือจะแต่แปดคือเหมือนเป็นเบื้องหลังอีกทีหนึ่งว่าอ่ะคนนี้จะทำยังไงคนนี้จะทำยังไงทำแบบนี้หรือยังทำแบบนั้นเนี่ยกลายเป็นคล้ายๆกับพวกงานบริหารไปส่วนสามเก้าก็เหมือนแบบโอกาสที่สร้างด้วยตนเองอะไรเงี้ยแต่แปดเก้านี่คือเหมือนมองภาพรวมทั้งหมดเอาทุกอย่างเอาทุกทาง ซึ่งผมมองว่าก็ถามว่าใจใหญ่ไหมก็ระดับหนึ่งแต่ใจใหญ่แบบเป็นไปได้ไงไม่ใช่ใจใหญ่ถ้าเก้าแปดนี่คือใจใหญ่ก่อน แล้วค่อยมาเลือกทางว่าทางไหนมันเป็นได้บ้าง แต่เอาหมดก่อน คือมันสลับกันตำแหน่งหนึ่งก็จะแบบเอ้ยความใจใหญ่ก็ต่างกันไปเก้าแปดก็จะใจใหญ่กว่าแปดเก้าแต่แปดเก้าถามว่าใจใหญ่ไหมก็ใจใหญ่ก็คือถ้าไหนไปได้นะฉันก็จะทำถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ต้องทำประมาณนั้น นะครับก็ถือว่าโอเค แล้ว เวลาถ่ายทอดของเขาเนี่ยเขามักจะถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดสิ่งไอเดียโปรเจกต์ความคิดใหญ่ๆมุ่งมั่นอะไรพวกเนี้ยให้คนเข้าใจได้ดีแล้วเขาถ่ายทอดแบบนั้นไปเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจน ตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลขหกจน มันเกิดเป็นความสำเร็จได้ในทั้งสั้นและยาวคืออันไหนเขาผมบอกแล้วว่าแปดเก้าอันไหนไปได้ไปอันไหนไปไม่ได้ไม่ไปแล้วก็ทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเวลาเขาถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาอยากได้จะเป็นอะไรแรงปรารถนาเขามันมีอ่ะเขาก็จะผลัก เหมือนเราไปเห็นอะไรสักอย่างสมมติเราสนใจอ่ะเจออะไรใน Facebook หรืออะไรเราสนใจเรื่องไหนนะหกแปดเก้าสนใจเรื่องไหน เขาจะจดจำเรื่องนั้น <coughs> แล้วพยายามซ้ำมันไปเรื่อยๆให้มันสิ่งนั้นแบบโอเคเห็นเรื่องนี้ชอบสมมุติว่าเห็นอ่าเห็นคนเขาทำไข่เจียวแบบเนี้ยเฮ้ยไม่เคยทำมาก่อนเห็นแล้วชอบก็จะไปฝึกฝึกทำฝึกทำฝึกทำไปเรื่อยๆเป็นคนประมาณนี้หกแปดเก้าสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ดีมาก เป็นเหมือนกันแบบว่าเวลาจินตนาการมีอะไรมาอะไรมากระทบปุ๊บก็จะเก็บแล้วค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างมัน แล้วทีเด็ดสุดก็คือตำแหน่งงานเขาเป็นเลขห้า เขาไม่ได้สร้างมันเล่นๆเขาไม่ได้สร้างมันแบบว่า ทำขอไปทีอะไรพวกเนี้ย เขาทำให้มันเป็นรูปแบบสมมติอันไหนทำแล้วสมมติเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการทำไข่เจียวใช่ไหมที่แบบเออเราเจอแบบนี้เอ้ยไม่เคยทำเขาจะเริ่มฝึกเราจะเริ่มวิธีทำเขาทำกี่นาทีเขาชั่งตวงวัดยังไงวัตถุดิบเอามาจากไหนวิธีทำยังไง เขาจะค่อยๆ step มาวิธีทำแบบนี้มันก็จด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 อ่าค่อยๆทำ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  ทำให้สิ่งที่เขาคิดในใจเนี่ย มันเกิดเป็นความจริงได้อย่างมีรูปแบบแบบแผนที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นคนคนนี้ หวังใจจะทำอะไรนะได้หมด ได้หมดได้แบบ ได้แบบเห็นภาพอะ เป็นที่ประจักษ์เป็นทำให้เห็นว่าเอ้ยเนี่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 ยออกมาแบบนี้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  แล้วเขาอะจุดเด่นก็คือเขาสามารถถ่ายทอดเพราะตำแหน่งงานเป็นเลขห้าเลขห้าจุดเด่นเขาคือวิธีการทำอะไรเขาสามารถทำเองก็ได้ถ่ายทอดก็ได้อธิบายก็ได้คือเป็นเหมือนครูอะได้หมดเลย เพราะฉะนั้นจะนำทีมก็ได้จะตามทีมก็ได้หรือจะเป็นลูกน้องก็ได้ลูกพี่ก็ได้ คือเลขนี้สำหรับผมคือ ได้หมดทุกสายอาชีพได้หมดทุกตำแหน่ง แต่เป็นคนมีลักษณะที่แบบว่าเวลารับงานอะไรมาหรือตั้งใจจะทำอะไรมักจะทำเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน แต่จะมีแรงผลักจากความอยากจะทำอยากจะทำ เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดเป็นนักบริหารจะเป็นลักษณะของ put the right man on the right job ตลอดเขาจะแบบไม่ไม่เอาคนที่แบบเอ๊ะไม่ได้เนี่ยเขาจะชอบจับให้มันไปอยู่ในแนวทางที่แบบเป็นไปได้เสมอ นะครับนี่คือส่วนท้ายของเลขกลุ่มนี้ก็คือ สร้างทางให้ลงตัวทุกอย่างพอใครพอบอกใครให้ทำเขาคนนั้นก็ทำได้หรือจะทำเองตัวเองก็รู้เรื่องอยู่แล้วก็ทำได้ เรียกว่าทำไงก็ได้ให้มันสำเร็จให้มันลงตัวประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าจุดด้อยมีไหมมี คนที่ชอบ กะเกณฑ์อะไรพวกนี้เขาจะมีความเป็นตัวเองอยู่ระดับหนึ่ง <laughs> เวลามีใครขัดใจอะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ <laughs> เขาจะต้องทำตามอย่างที่เขาอยากจะทำประมาณนั้นน่ะคนเลขเนี้ยมีความเป็นตัวเองสูง <coughs> นะครับเอาแต่ใจไหมก็พอสมควร <laughs> นะครับพอสมควร สำหรับเลขกลุ่มนี้นะส่วนด้านหน้าบุคลิกดูดีนะครับแต่งตัวดีสุขุมชอบแต่งแบบจัดเต็มชอบให้คนเห็นแล้วชอบให้คนเห็นแบบจัดเต็มอยู่ตลอด ไปไหนมาไหนคือออกบ้านต้องแต่งละ ออกบ้านต้องเอ้ยจะต้องยังไงเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อ ให้ความใส่ใจกับบุคลิกที่คนอื่นเห็นเขาอยู่ตลอดเวลานะครับแต่งตัวดี ทำผม ไปเข้า ร้านทำผมอยู่เป็นประจำอ่ะนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็แต่งตัวเนี้ยบตลอดนะครับเนี้ยบดูดีแล้วก็จัดเต็มตลอดจะออกบ้านแต่ละทีโอ้โห อาบน้ำครึ่งชั่วโมงอ่ะ <laughs> อาบน้ำเกือบชั่วโมงบางคนอ่ะเกือบเหมือนผู้หญิงอ่ะประมาณนั้นอ่ะเพราะว่ามันต้องจัดเต็มไงมันต้องแบบต้องเสื้อผ้านู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้แต่งตัวนาน พอสมควรเพราะความเวอร์วังอลังการที่จะต้องออกจากบ้านเนี่ยมันต้อง คนอื่นต้องสะดุดตาเออเป็นที่สนใจชอบทำตัวเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นที่สนใจบุคลิกประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอาจจะเหมือนกับพวกนักบริหารได้ไหมได้เป็นพวกผู้นำพวกผู้นำองค์กรหรือคนที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆอะไรพวกนี้โอเคกลุ่มนี้ได้นะครับ ถามว่าสายเสน่ห์ไหมผมว่า มันก็มันก็ส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าคุณต้องการให้คนสนใจอยู่แล้วบุคลิกแบบเนี้ยมันยังไงก็ยังไงก็ เพราะฉะนั้นการแต่งตรงแต่งตัวก็สามารถดึงดูดในเรื่องอื่นได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้คือหน้ากับท้ายเนาะก็อาจจะข้ามไปถึงเรื่องของความรักด้วย คนแต่งตัวแบบนี้หรือว่าลักษณะบุคลิกแบบนี้ มักจะ เป็นที่ต้องตาต้องใจผู้คนอยู่เสมอ นะครับแต่งตัวดีดูเนี้ยบดูเข้าถึงผู้คนได้ชอบเป็นจุดเด่นอะไรพวกนี้เวลาไปถึงที่ไหนก็มีคนทักมีคนเห็นอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นก็ไอ้เรื่องไอ้เรื่องทำให้คนสะดุดตาเนี่ยหรือคนหันมาสนใจเนี่ยโอเคอันนี้ได้เลย แต่คราวเนี้ยไอ้เรื่องอารมณ์เขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่ผมบอกแล้วว่าถ้าอยู่ท้ายๆมันจะเป็นคนเอาใจใจหน่อยๆจะต้องอย่างนี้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 คือเอาด้านตัวเองก่อน หลงใครรักใครปรารถนาใครเนี่ยโอ้โหวิ่งใส่เลย ระวังด้วยอาจจะเป็นสายเปย์ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยากได้ใครนี่เขาก็เอาหมดอะวิธีไหนที่แบบเฮ้ยเปิดช่องนะใช่ไหมเปิดช่องให้ฉันฉันก็ไปเลยยิงไปเลย แต่คราวนี้ถ้าเกิดเขาจับจุดคุณได้คุณห้าหกแปดเก้านี่ก็ระวังนะครับเขาจับจุดคุณได้อาจจะโดนคุณอาจจะโดนเขาหลอกก็ได้ถ้าเขาไม่ได้จริงใจนะอันนี้ก็ต้องระวังความรักก็ประมาณนี้นะเป็นคนชอบออกคำสั่งเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ คือจะต้องได้ยังไงก็ต้องได้อะไรเงี้ย แล้วเวลาถ้าเกิดอยากได้แต่อารมณ์ไหนที่แบบเวลาที่แบบโกรธหรือว่าอารมณ์ที่แบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะนะครับ ก็เอาแต่ใจสุดๆเหมือนกันก็ขี้เหวี่ยงหน่อยๆได้แหละ คือเดาไม่ถูกด้วยว่าจะเอายังไงด้วยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับอันนี้ต้องระวังสำหรับเรื่องอารมณ์เนาะก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของความรักส่วนการเงินครับ หาเต็มสิบผมให้สักสิบห้าเลย ให้เกินให้เกิน limit ไป หาเก่งครับหาได้เก่งหาได้เยอะวิธีการบริหารจัดการที่จะแบบว่า จะให้มาซึ่งรายได้นี่เยอะมาก เก่งนะครับหลากหลายบริหารได้ทั้งเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่เอาหมด <laughs> เอาหมดทุกอย่างเรียกว่าเอาเอาเอาแหละแต่คราวนี้วิธีการบริหารจัดการหรือการ ดูแลการเงินของตัวเองเนี่ย คือถ้าเราเมื่อไหร่อยากได้อะมันต้องได้ไงนึกออกไหมก็ต้องจ่ายทันที ไม่ค่อยคิดเยอะ ถึงจะมีห้าหกก็ตามห้าหกเนี่ยผมจะบอกได้ว่าห้าหกคือเลือกสิ่งที่เขาชอบ มันก็เลยไม่ค่อยเสียดายห้าหกนะ แต่อันนี้มันมีทั้งหก แปดและแปด เก้ามาดูด้วยมาอยู่ในกลุ่มด้วยทำให้ อะไรที่มันอยากได้มันจะมันจะออกโดยเร็วอ่ะมันก็เลยแบบ สมมติว่าความเร็วในการจ่ายออกเนี่ยเต็มสิบนะกลุ่มนี้ก็สักแปดอ่ะ <laughs> เจอของอยากได้นี่ไปก่อนเลย <laughs> นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆยิบยิบย่อยๆในใช้บ่อยไหมก็ระดับหนึ่งเขาก็ใช้เรื่อยๆนะครับคือบริหารจัดการไม่ค่อยเก่งเต็มสิบให้สักหกอ่ะ <laughs> ให้สักหกถึงเจ็ดนะครับแต่ถ้าเรื่องหาให้เยอะภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้สักแปดแล้วกันแปดถึง แปดจุดห้า นะครับเพราะว่าหาได้เก่ง แต่อาจจะเก็บไม่ค่อยเก่งนะครับก็ชั่งใจดูว่าชอบไหมสำหรับการเงินของเลขกลุ่มนี้โอเคนี่คือ ครบถ้วนรอบด้านและสำหรับเลขกลุ่มสี่ตัวห้า หก แปด เก้าที่นำมา รีวิวให้ท่านฟังในวันครูแห่งชาติวันนี้นะครับมีข้อถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามกันเข้ามาได้ทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีเงินมีทองทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูเอกด้วยแล้วเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ